ส่งวิดีโอไฟล์ใหญ่ๆจากคอมเข้า iPhone ง่ายมาก ไปดูกันเลยครับ ในวิธีที่คุณหนึ่งจะแนะนำสามารถส่งจากคอมพิวเตอร์ หรือว่า MacBook Notebook ไฟล์ สี่ เค ก็สามารถส่งได้ที่เป็นไฟล์วิดีโอไปเข้า iPhone ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad ได้หมดเลยครับ และคุณภาพไฟล์คมชัดเท่ากับต้นฉบับด้วย เราไปดูขั้นตอนและวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องไปทำการติดตั้งแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งก่อน ให้เราติดตั้งแอปตัวนี้บน iPhone หรือ iPad ของเราให้เรียบร้อยซะก่อน ไปที่ App Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ วี แอล ซี Media Player เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดตกลง กดเสร็จสิ้น พอถึงขั้นตอนนี้ถือว่าเราติดตั้งเสร็จแล้ว แต่เราต้องไปเซตการตั้งค่าเพิ่มเติม แต่ก่อนที่เราจะไปเซตการตั้งค่าเพิ่มเติม พวกเราจะต้องเข้าใจหลักการทำงานก่อน อย่างแรก คอมพิวเตอร์กับ iPhone ของเรานั้น จะต้องใช้เครือข่ายสัญญาณ Wi-Fi ร่วมกัน ก็คือใช้เครือข่าย Wi-Fi ตัวเดียวกันนั่นเอง อ่า เดี๋ยวคุณหนึ่งไปที่การตั้งค่าของ iPhone ให้ดูก่อนครับ แล้วไปที่ Wi-Fi ถ้าเราใช้ Wi-Fi ที่บ้านคุณหนึ่งใช้ Wi-Fi หนึ่ง Mobile ห้าจี ดังนั้นในคอมพิวเตอร์ของเราก็ต้องใช้หนึ่ง Mobile ห้าจี เหมือนกัน จะต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน ถ้าเป็น Wi-Fi ต่างกัน จะไม่สามารถโอนย้ายไฟล์ข้อมูลได้ ดังนั้นทุกท่านจะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ไปที่โน้ตบุ๊ก ไปที่คอมพิวเตอร์ ไปที่ MacBook ของเรา แล้วไปเลือก Wi-Fi ให้เป็นตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันในที่นี้ก็คือ Wi-Fi ที่บ้านที่เราใช้นี่แหละครับ หรือที่ทำงานที่ออฟฟิศของท่านผู้ชมที่ใช้นี่แหละครับ ก็เป็นตัวเดียวกัน อ่า เมื่อทราบตามนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการตั้งค่าของแอปตัวนี้กันต่อเลยครับ การตั้งค่าให้เราไปที่แถบด้านล่าง กดไปที่เครือข่าย แล้วไปที่การแชร์ผ่าน Wi-Fi ตัวนี้ครับ มันจะมีสวิตช์ถูกปิดอยู่ ให้เราโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on แบบนี้ ทีนี้เราจะเห็นค่าตัวนี้ครับ ก็ให้เราเอาเนี่ยครับ การแชร์รหัสผ่าน Wi-Fi ด้านล่างเขาจะมี เอช ที ที พี อยู่ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยมันจะมีอยู่สองตัว เราใช้ตัวบนสุดเลย เอช ที ที พี colon slash slash หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด แล้วพอเลขตัวหลังเนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนในทุกๆครั้ง บางครั้งมันจะไม่เหมือนเดิม บางครั้งก็เหมือนเดิม มันเป็นเลขรหัสแบบสุ่มขึ้นมา ตัวนี้ เราก็เอาฐานเลขตัวนี้ครับไปกรอกใส่ อ่า มาดูบนคอมกันเลยครับ บนคอมพิวเตอร์ให้พวกเราเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ไหนก็ได้ เป็น Firefox ก็ได้ เป็น Safari ก็ได้ หรือจะเป็น Google Chrome ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมเลย เพราะท่านผู้ชมแต่ละท่านใช้ไม่เหมือนกัน แต่ให้เข้าเว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ก็คือแหล่งรวมเข้าเว็บแบบนี้ ดังนั้นให้เราไปที่แถบค้นหาตรงนี้ครับ แล้วพิมพ์ค่าตามนี้ลงไปครับ ในที่นี้ของคุณหนึ่งคือตัวนี้ เครื่องแต่ละท่านผู้ชมไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็เอาตัวนี้ไปกรอกใส่นะครับ เอช ที ที พี colon slash slash หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท สอง หนึ่ง เมื่อได้ตรงตามกับ iPhone แล้วกด Enter ที่คีย์บอร์ดครับ หน้าตาของเว็บไซต์เขาจะเป็นแบบนี้ จะมีคำว่าวางไฟล์อยู่ตามนี้ ให้เราย่อตัวนี้มาครับ ย่อมา ย่อเป็นหน้าต่าง ย่อๆ เพื่อเราจะได้ไปลากไฟล์ของเราเนี่ยมาใส่ตรงนี้ จะเอาไฟล์วิดีโออะไร เราก็ลากใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาไฟล์ตัวนี้ ครูหนึ่งทำเป็นคลิปวิดีโอช่วยวัดสร้างโบสถ์อยู่ ก็กดลากลงไปเลยครับ ไปที่ตรงตำแหน่งที่วาง ในระหว่างนี้เขาก็จะนับเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ ช้าเร็วนั้นขึ้นอยู่กับระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่บ้านเราเป็นหลักเลย แล้วก็ขนาดไฟล์เล็กใหญ่แค่ไหน ในระหว่างนี้เราก็รอครับ ง่ายๆเลยครับ รออย่างเดียว อ่า ตอนนี้ที่หน้าจอคอมเราขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตามนี้ ทีนี้เรามาดูที่ iPhone หรือ iPad เราครับ ว่าเราจะเอาวิดีโอนั้นออกมายังไง หรือมันไปอยู่ตรงไหน ให้เราไปที่แถบด้านล่างครับ แถบด้านล่างของ iPhone iPad เรา จะเห็นคำว่าวิดีโอ กดไปที่วิดีโอครับ วิดีโอตัวนั้นจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้แล้ว เราสามารถกดเล่นหรือดูตรงนี้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวครูหนึ่งกดแตะให้ดูครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครับ อันนี้คือการดูในตัวแอปตัวนี้เขา ทีนี้เราอยากจะเอาวิดีโอตัวเนี้ยเอาไปเซฟเก็บในตัว iPhone เลย ก็คืออยู่ในคลังภาพหรือแกลเลอรี่ของ iPhone iPad ทำยังไง ให้เราแตะไปที่วิดีโอหนึ่งทีครับ แล้วกดกากบาทออกมาก่อน ให้มันอยู่แบบนี้ แล้วให้เรากดไปที่มุมขวาบนสุดครับ เราเห็นรูปดินสอ กดไปครับ มันจะมีวงกลมๆแบบนี้ ให้เราติ๊กไปที่วงกลมตัวนี้เพื่อเลือกเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ ถ้าเรามีหลายไฟล์เราก็กดเลือกหลายไฟล์ได้เลยครับ แล้วให้เรามาที่มุมขวาล่าง เราจะเห็นรูปลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แตะไปเลยครับ แล้วเลื่อนขึ้นไป ให้เราไปที่บันทึกวิดีโอ บันทึกวิดีโอตัวนี้ครับ แตะไปครับ ตัวแอปเขาจะขอให้สิทธิ์อนุญาตการเข้าถึงในการบันทึกหรือว่าเซฟข้อมูลลงเครื่องเรา ดังนั้นเราก็กดตกลงไปครับ กดตกลง แล้วก็กดตกลงอีกทีนึงครับ เรียบร้อยแล้ว ปัดออกไปครับ ทีนี้เราก็ไปที่แอป Gallery ของเราครับ กดไปที่อัลบั้ม แล้วก็ไปที่ล่าสุดตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่เราโอนย้ายจากคอมพิวเตอร์เอามา iPhone เราเสร็จแล้วครับ นี่คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะเป็นคอมบ้านโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook iMac อะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันมีเบราว์เซอร์ก็สามารถโอนย้ายถ่ายไฟล์มาที่ iPhone iPad ของเราได้เลยเนี่ยครับ แบบนี้เอง อันนี้คือไฟล์วิดีโอที่ครูหนึ่งทำโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้กับวัด ใครอยากจะร่วมทำบุญสร้างหลังคาโบสถ์วัดตอนนี้วัดขาดเงินทุนจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ ครูหนึ่งก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปตรงนี้ด้วยที่วัดดงพญาเย็นภาวนารามบ้านน้ำพุซอยหกตรงนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูหนึ่งใส่รายละเอียดเลขที่บัญชีแนบเอาไว้ให้ใน ช่องคำอธิบายของคลิปไว้ให้ ถ้าไม่สะดวกไปก็โอนเงินเข้าบัญชีทำบุญกับทางวัดได้เลย ก็เป็นชื่อบัญชีของวัดโดยตรงเลยครูหนึ่งเป็นสะพานบุญเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อให้พวกเราได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกัน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศเอามาให้ชมกันด้วย ใครอยากทำบุญก็ส่งเลขที่บัญชีโอนกันไป แล้วก็ยังไงฝากเอาสลิปใส่ที่คอมเมนต์กันไว้ด้วย จะได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน อันนี้เราก็กดปัดออกไปนะครับ ปัดออกไป เรียบร้อยแล้ว ภาพเราก็มาอยู่ในนี้อ่าเดี๋ยวครูหนึ่งแถมเพิ่มเติมให้นิดนึง เพราะว่าอาจจะมีบางท่านสงสัยว่า แล้วเราจะลบวิดีโอที่มันอยู่ในประวัติของ วี แอล ซี นี้ออกยังไง วิธีให้ทำแบบนี้ครับ กดไปที่ วี แอล ซี แล้วให้เรามาที่แถบด้านล่าง กดไปที่วิดีโอตรงนี้ แล้วไปที่มุมขวาบน กดเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ถังขยะตัวนี้ครับ กดถังขยะ แล้วกดลบ ก็ออกไปแล้วครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการโอนย้ายถ่ายไฟล์จากคอมมา iPhone อีก ก็ให้เรามาที่แถบด้านล่างไปที่เครือข่าย ถ้าให้ดีเราก็ปิดไว้ก่อน แล้วให้เราไปต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับที่คอมพิวเตอร์เราใช้อยู่ คอมเราใช้ Wi-Fi อะไร เราก็ไปตั้งค่า Wi-Fi ให้ตรงกับคอม พอใช้ตรงเสร็จปุ๊บ เราค่อยเข้ามาที่เครือข่าย แล้วก็กดโยกตัวนี้เปิด เขาจะโชว์ เอช ที ที พี ให้เราเห็น เราก็เอา เอช ที ที พี ตัวเนี้ยเอาไปกรอกใส่ที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็โอนถ่ายไฟล์ตามที่ครูหนึ่งสอนมาทั้งหมดได้เลยครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถส่งจากคอมเข้า iPhone ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดีและยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ